มาวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องล้างจานกัน และผมเชื่อได้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นที่ถูกลืมมากที่สุดภายในบ้าน แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราน่าจะเอามาทดแทนได้เพราะผมเชื่อได้ว่าคุณก็ขี้เกียจล้างจานเหมือนผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับแหมวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยดีกว่านะครับที่เรียกได้ว่าได้เครื่องล้างจานมารีวิวนะครับและเครื่องตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาติดตั้งใช้งานจริงกันที่รังโจรของผมด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมว่าผมเนี่ยได้ทำการปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างรังโจรขึ้นมานะครับแล้วก็ห้องตอนนี้ของผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยในบางส่วนบางโซนแล้ว ซึ่งตรงครัวฝรั่งผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นของทาง Dreame ครับหลายคนน่าจะเคยเห็นแบรนด์ Dreame กันเนาะผมเคยรีวิวพวกหุ่นยนต์ถูพื้นดูดฝุ่นนะครับเครื่องล้างทำความสะอาดไดร์เป่าผมผมก็มีใช้งานนะครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าแอบค่อนข้างประทับใจกับแบรนด์ Dreame และกันเนื่องด้วยคุณภาพที่ใช้ออกมาก็ถือว่าทนทานโอเคแล้วก็ในเรื่องของราคาที่มันไม่สูงจนเกินไปอย่างเจ้าตัว Dreame Dishwasher Z2000 ราคาเรียกว่าจับต้องได้แล้วกันอยู่ที่ 17,990 บาทหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยฟังแล้วราคาทำไมมันดูสูงจังแต่ผมอยากจะมาแกะกล่องแล้วเดี๋ยวพามาดูกันว่ามันพรีเมียมขนาดไหนเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับฟรมแกะกล่องออกมาเสร็จเรียบร้อยโอ้โหผมบอกเลยนะมันเป็นเครื่องล้างจานที่หน้าตาดูดีมากแล้วมันเป็นเครื่องล้างจานไซส์ที่เป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะวางบนเคาน์เตอร์ก็ได้วางข้างซิงค์วางจุดไหนของครัวก็ได้หรือว่าวางจุดไหนของบ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง built-in นะครับแต่ถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากจะ built-in เข้าตู้เนี่ยอันนี้ผมบอกไซส์ไว้ก่อนเลยนะครับความสูงจะอยู่ที่ประมาณ45เซนนะครับความลึกอยู่ประมาณ50เซนแล้วก็ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ55เซนด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยหลังจากรีวิวเสร็จนะครับผมจะต้องแก้ช่อง built-in อีกแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจเล็งคิดเอาไว้เลยนะครับว่าผมอยากจะใส่เครื่องล้างจานที่มันเป็นไซส์แบบว่าตั้งพื้นอ่ะไซส์ใหญ่สูงขึ้นมาประมาณสัก70เซนอะไรประมาณนี้แต่พอผมไปลองศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเครื่องล้างจานมาเนี่ยก็เลยรู้นะครับว่าเอาจริงๆเครื่องแค่นี้มันพอใช้งานแล้วเพราะว่าอุปกรณ์เวลาเราสามารถล้างเนี่ยเราสามารถล้างได้ถึงประมาณ67ชิ้นเลยนะคือแบบใส่พวกช้อนส้อมถ้วยชามอะไรต่างๆคิดเป็น portion ก็เอาเป็นว่าเพื่อนมาบ้าน6คนน่ะสามารถล้างจานโดยการใส่เครื่องตัวนี้ปึ้งแล้วก็กดทำความสะอาดได้เลยแล้วก็การล้างจานพวกนี้มันสะอาดกว่าเราล้างเยอะมากๆนะครับเขามีการฉายแสง UV นะครับเพื่อช่วยฆ่าเชื้อได้ถึง 99.99% นะครับแล้วก็มีในการอบลมร้อนอีก72องศาแล้วก็ยังมีในส่วนของการอบแห้งอีกนะครับก็คือล้างจานเสร็จปุ๊บเปิดฝาออกมาปั๊บจานแห้งสามารถเก็บใส่ตู้ได้เลยอันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆก็เดี๋ยวเรามาลองดูภายในกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะก็นี่เลยผมขอพารีวิวตรงฝาก่อนละกันนะครับไอตัวเครื่องล้างจานพวกนี้เนี่ยมันจะต้องใช้น้ำยาล้างจานของเขานะครับตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยเราสามารถใส่ที่ตรงนี้ได้ครับนี่มันเป็นช่องบิดเปิดฟ้าบแล้วเราก็เทน้ำยาได้ตรงนี้จะมีช่องปรับระดับน้ำยาว่าเราอยากใช้น้ำยาเยอะน้ำยาน้อยอะไรเงี้ยสามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะมีอีกหนึ่งช่องนะครับตรงนี้สามารถใส่ตัวก้อนที่เอาไว้ล้างจานนะครับใส่เข้าไปในช่องแล้วก็ปิดฝาได้เนาะก็วิธีการใช้งานเราจะเตรียมอยู่แค่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหนึ่งจุดนี่อ่ะเดี๋ยวผมถอดตะแกรงตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันตัวตะแกรงเราสามารถถอดออกมาเพื่อแบบอยากจะทำความสะอาดอะไรต่างๆได้นะครับข้างในตรงนี้เขาจะมีช่องช่องหนึ่งบิดปั๊บ นี่ตัวนี้นะครับเป็นช่องที่เอาไว้เติมเกลือหลายคนงงอ้าวล้างจานทำไมต้องใส่เกลือเคยเป็นมากเวลาเราล้างจานมาแล้วจานเราเป็นจานกระเบื้องเซรามิกอ่ะพอใช้ไปใช้มามันมีคราบด่างเพราะว่าน้ำที่บ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีการกรองพวกคราบหินปูนอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือว่าบ้านคุณเนี่ยไม่มีการใช้เครื่องกรองน้ำใช้ที่เป็นพวกสารเรซินเอาไว้กรองนะครับตรงนี้มันมีวิธีแก้ปัญหาก็คือคุณสามารถเติมเกลือล้างจานนะครับเอาไว้ที่ตรงนี้ได้แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีการคอยผสมน้ำทำอะไรต่างๆเพื่อให้การล้างจานออกมาเนี่ยมันใสปิ๊งมากยิ่งขึ้นก็สามารถใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตัวเครื่องนะครับเขาจะมีตัวนี้อันนี้เขาจะยึดไว้อยู่นะครับชวบ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เหมือนกับเอาไว้ฉีดน้ำล้างจานก็คือมันจะมีหมุนวนเงี้ยปุ๊บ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 แล้วมันก็ฉีดน้ำฟิว เอาไว้ทำความสะอาดด้านในซึ่งเอาตรงๆเลยผมก็ยังแบบมันจะสะอาดจริงเหรอคือปกติเราต้องเอามือถูอะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะครับแล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่กรองเศษขยะนะครับเวลาที่เรากินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยเราก็ต้องเขี่ยทิ้งออกไปนะครับแต่ว่าแน่นอนเราเขี่ยไม่ได้สะอาด 100% หรอกมันก็จะมีช่องสำหรับเอาไว้เก็บเศษอาหารตรงนี้เราสามารถบิดออกมาทำความสะอาดได้อะบิดปั๊บนี่ก็เอาไปออกไปล้างเอาออกไปทิ้งได้นะครับเขาจะเป็นตัวตะแกรงอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้พอล้างเสร็จบิดใส่กลับเข้าไปอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับภายในตัวเครื่อง ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรเยอะอุ้ยเพิ่งเห็นข้างบนตรงนี้ก็มีที่ฉีดอีกครับนี่น่าจะมองเห็นกันอยู่แวบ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 เป็นเฮลิคอปเตอร์ก็คือฉีดทั้งด้านล่างฉีดทั้งด้านบนฟู่ทำความสะอาดส่วนวิธีการใช้ ชึบตัวนี้มันจะมีหน้าจอซึ่งจอตรงนี้ยังมองไม่เห็นเดี๋ยวค่อยเอาไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับภายด้านในนะครับในส่วนของตัวตะแกรงเขามีอะไรมาให้บ้างเนี่ยอันนี้เป็นชุดท่อน้ำดีและก็ชุดท่อน้ำทิ้งนะครับแน่นอนถ้าสมมติคุณอยากจะใช้เครื่องล้างจานพวกนี้คุณจะต้องต่อท่อน้ำดีกับน้ำเสียนะครับเพื่อที่จะทำการใช้งานนะครับเขาก็จะมีท่อมาให้โอ้โห ชเวฟอยู่นี่แล้วก็มี user manual คู่มือในการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นตะแกรงเอาไว้ใส่กับพวกช้อนส้อมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ปัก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 ใส่เข้าไปนี้แล้วเราก็เอาวางไว้นะครับผมภายในนี้เดี๋ยวเราค่อยสาธิตให้ดูกันแล้วก็ช่องตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับการใส่ถ้วยชามใส่เข้าไปปั๊บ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 ใส่เข้าไปได้สูงสุดถึง67ชิ้นด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวเครื่อง Dreame ตัวนี้เนี่ยไปติดตั้งแบบชั่วคราวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่าว่ามันจะสะอาดจริงไหมแล้วหลังจากที่ติดตั้งชั่วคราวไปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดทำ built-in จนเสร็จสิ้นมันจะสวยขนาดไหนกับบ้านรังโจรของเราไปดูกันครับ โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะวางชั่วคราวไว้ที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาต่อชุดท่อน้ำดีกับน้ำเสียนะครับซึ่งมันต่อง่ายมากด้านหลังของเขาอ่ะมันจะมีเกลียวสีขาวอยู่ตรงนี้ นี่เราก็ขันได้เลยครับมันจะเป็นช่องให้ขันแล้วก็ขันไปเลย ง่ายๆ โอเค ก็ขันเสร็จเรียบร้อย ผมมองว่าใครก็ประกอบได้แล้วกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ผมจะต่อชั่วคราวไปที่ใต้ซิงก์ก่อนที่ตรงนี้ แล้วก็ต่อมาจะมีท่อน้ำเสียนะครับท่อน้ำเสียนี้ผมลงซิงก์ก่อนเลยแล้วเดี๋ยว built-in เสร็จเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูตอน built-in นะครับ โอเคต่อท่อน้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับต่อมาเป็นผงล้างจานไอตัวผงล้างจานเนี่ยหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยใช้เครื่องพวกนี้ประหยัดน้ำจริงแต่ว่ามันกลายเป็นแพงพวกนี้นะครับเพราะว่าการล้างจานหนึ่งรอบเนี่ยใช้น้ำแค่7 ลิตรนิดๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าผงล้างจานเนี่ยบางคนไปเห็นราคามาสูงเวอร์อันเนี้ยผมลองยี่ห้อแบบไม่ได้แพงเวอร์เลยนะครับราคาแบบถูกมากกระปุกละประมาณ300นิดๆอันเนี้ย 1,000 กรัมทุกครั้งในการใช้งานคุณจะใช้อยู่ประมาณสัก10 15 กรัม20 กรัมแค่ประมาณนี้ใช้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ใหญ่อ่ะเปิดออกมาปึ๊บเปิดช่องนี้ครับ ปึ๊บโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเทไปเขาจะมีเส้นบอกเนี่ยเอา15 กรัมก็พอ ใช้ประมาณ15 กรัมเขามีช่องบอกเลยครับ15 20 25เขามีเส้นอยู่ผมกะกะเอานะครับปึ๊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 บโอเค แล้วเราก็ปิดช่องใหม่แค่นี้เองจบใช้งานสะดวกสบายต่อมาวางอุปกรณ์เข้าไปครับ ตรงนี้ก็ช่องสำหรับใส่ช้อนส้อมแล้วก็วางถ้วยถ้วยถ้วยนี่อันนี้ถ้วยในออฟฟิศนะครับใช้งานจริงกินก๋วยเตี๋ยวกันเมื่อเที่ยงแล้วก็ไม่ล้างนะครับเราจะมาลองใช้เครื่องดูจะเห็นว่ามีคราบมันน้ำพริกเผาอะไรต่างๆเยอะมากก็เดี๋ยวเราจะมาลองวางคว่ำกันนะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆจัดเรียงวางลงไปนะครับซ้อนซ้อนซ้อน อันนี้ออฟฟิศเรากี่คน11 คน นะครับผมก็ไม่รู้นะมันจะสะอาดหรือเปล่าผมอาจจะจัดเรียงไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าผมถือเป็นตัวแทนคนที่มาบ้านแขกแล้วใช้ไม่เป็นแล้วกัน ผมจัดประมาณเนี้ย น่าจะพอได้แล้วก็ มันจะมีกล่องใส่ช้อนส้อม โอเคตอนนี้จัดเรียงใส่ของต่างๆเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่ถ้วยไป1 2 3 4 5 6 7ถ้าถ้วยอ่ะมันจะใส่ได้น้อยอันนี้ใส่ได้7ใบแต่ถ้าเป็นจานเนี่ยจะใส่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ช้อนส้อมผมใส่ครบหมดแก้วน้ำใส่ไป2ใบนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันจะต้องล้างเขาเรียกว่าอะไรจัดวางสวยขนาดไหนมันถึงจะล้างสะอาดลองครั้งแรกไปด้วยกันอารมณ์เหมือนกับคนใช้ไม่เป็นนะแล้วก็ลองใช้ดู ฮุบ เรียบร้อยปิดฝา ฮึบนะครับแล้วก็เปิดเครื่องตรงนี้มันก็จะมีให้ปรับตั้งค่านะครับแล้วก็การล้างอะไรต่างๆเนี่ยผมจะใช้โหมดปกติมันจะเป็นรูปหยดน้ำ2อันนะครับซึ่งจะใช้เวลาการล้างประมาณ1ชั่วโมงด้วยกันนะครับใช้น้ำ8ลิตรนิดๆลองดูครับ เฮ้ย อันนี้คือเริ่มทำงานแล้วครับอันนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยอันนี้คือแบบอยากรู้แล้วว่าข้างในมันทำอะไรบ้าง อ้าวมองไม่เห็นลืมไปว่าข้างล่างมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นอลูมิเนียมวางรองอยู่ตอนน้ำมันหยดก็เอาเป็นว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วกันเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บปิดฝากด play รอจับเวลา1ชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:24 นาทีเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าใช้งานครั้งแรกของผมเนี่ยมันจะสะอาดหรือเปล่ามาดูกัน
1 hour later.
โอเค เสร็จเรียบร้อยจะมีเสียงร้องเตือนดังตีดตีดตีดแล้วตรงนี้ครับมันขึ้นคำว่าแฟนซึ่งตอนแรกผมก็งงแฟนอะไรวะหรือว่ามันจะเป็นการอบการอะไรต่างๆแต่เอาตรงๆเลยวันนี้ผมอยากจะวัดทุกอย่างนะครับผมเลยมีรางปลั๊กวิเศษนะครับที่วัดการกินไฟด้วยซึ่งตอนนี้มันกินไฟอยู่แค่3วัตต์เท่านั้นดังนั้นมันไม่ใช่การอบแน่นอนนะครับแล้วก็ในการล้างจาน1ครั้งเนี่ยมันใช้ไฟไปทั้งหมด 0.54 หน่วยซึ่งค่าไฟบ้านเรามันหน่วยละประมาณ4บาทก็ตีไปว่ามันกินไฟครั้งหนึ่งเนี่ย2บาทต่อการล้างจาน1ครั้งนะครับซึ่งอันเนี้ยใช้น้ำร้อนนะครับ72องศาถามว่ามันร้อนขนาดไหนเนี่ยผมจับตรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยร้อนเลยใช้คำว่าร้อนเลยคือรู้เลยว่าน้ำที่มันเททิ้งออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำร้อนมากๆนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับว่ามันจะสะอาดไหมเพราะผมก็ไม่ได้วางให้มันเรียงสวยงามด้วย ตุ๊ดตุยโย โอ้โห ไอร้อนตีขึ้นหน้าแล้วก็ช่องนี้มันกลายเป็นเปิดอัตโนมัติไปเลยก็น่าจะมีการใช้น้ำยาตัวนี้ในการล้างนะครับ โอ้โหร้อนร้อนเลยร้อนเลย เหมือนเข้าเวฟอ่ะ เดี๋ยวจะหาไม่เชื่อว่าร้อนผมปิดเข้าไปก่อน ไปเอาที่วัดความร้อนมาแป๊บหนึ่งอ่ะมาผมได้ตัววัดความร้อนมาแล้วนะครับผมก็จะกดบันทึกให้เพื่อนๆดูตอนนี้ เปิดออกมาว้าบ จานนี้ผมเอาออกมารอบนึงแล้วนะครับ51องศา โอ้โหเดี๋ยวลองเอาใบในที่ผมยังไม่ได้หยิบ54 55องศาก็ผมพูดง่ายๆเลยว่า ตอนที่มันทำความสะอาดจานหรือชามเนี่ยมันร้อนถึง70กว่าองศาตามที่เขาเคลมไปแน่ๆเพราะว่าถ้าสมมติมันร้อนไม่ถึง70กว่าองศาเนี่ยชามตอนนี้มันไม่ได้50กว่าองศาหรอกครับก็ลองดูความสะอาดก่อนใบแรก อุ้ยสะอาดกิ๊บอันนี้คือกินก๋วยเตี๋ยวมีน้ำมันพริกเผามีน้ำมันอะไรต่างๆคือสะอาดแบบสะอาดเลยใบที่2มันร้อนมากเลยนะคือผมใช้คำพูดว่าร้อนมากสะอาดแวววาว สุดยอดใบที่3เฮ้ยได้ใบที่4โอ้โห มันร้อนจริงนะอันนี้ผมขอย้ำว่ามันร้อนใบที่5อันนี้คือขนาดผมไม่ได้จัดชามดีๆนะคือแบบนี่อันเนี้ยทีเด็ด ผมอยากให้เพื่อนๆดู นี่นะครับผมซ้อนมันอยู่อย่างนี้นะเห็นนะผมอยากรู้เลยว่าถ้าซ้อนขนาดนี้เนี่ยมันจะล้างสะอาดไหม เฮ้ย มันฉีดน้ำเข้าไปได้ยังไงวะ คือมันสะอาดมากคือตอนแรกอะผมคิดว่าใบเนี้ยจะไม่สะอาดเพราะว่ามันโดนซ้อนปิดจนแบบแทบจะปิดหมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบคือทุกใบนี่แห้งเลยนะมีน้ำแบบขังเล็กๆน้อยๆอาจจะแบบต้องปล่อยทิ้งไว้สักพักนึงมันถึงจะแห้งแต่ว่าอันเนี้ยเสร็จปุ๊บผมดึงออกเลยถ่ายเลย เฮ้ยใช้ได้ แก้วน้ำ ร้อนทุกใบ โอ้ นี่ ตอนที่ใส่เพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่ามันแบบสกปรกขนาดไหนอ่ะอุ้ยกิฟเอาตรงๆเลย อันนี้จากใจเลยตอนแรกอ่ะที่ผมคิดก่อนที่มันจะทำความสะอาดเสร็จนะผมคิดว่าโอ้โห เครื่องมันเล็กเกินไปใส่ชามมันรู้สึกลำบากถ้าสมมุติแบบกินหลายคนเงี้ยแล้วพอใส่ชามแน่นๆๆๆอ่ะผมกลัวว่ามันจะล้างไม่สะอาดนะครับแต่พอหลังจากที่มันทำความสะอาดเสร็จล้างเสร็จแล้วเนี่ยผมขอถอนคำพูดเลยเพราะว่าสะอาดมากอบความร้อนอย่างดีคือผมการันตีว่าสะอาดกว่าคุณล้างเองอ่ะใช้คำพูดว่าสะอาดกว่าคุณล้างเองเลยก็ work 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 เอาเป็นว่าใครอยากได้ 17,990 บาทไปลองตำกันดูแต่ว่าหลังจากตอนนี้เราจะตัดภาพไปตอนที่มัน built-in ใส่ตู้ตรงนี้เสร็จกันไป นี่ built-in เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาแค่ 2 วันในการบิวนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่ารวดเร็วนิดนึงพอดีผมมีช่างหน้างานอยู่พอ built-in เสร็จเนี่ยมันดูดีมากเลยนะคือแบบดูดิมันดูแบบเรียบเหมือนกับชิ้นเดียวกันหมดเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นสีดำคุมธีมบ้านผมพอดีแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมมันเป็นสีทองตัดออกมาให้มันดูมีโดดเด่นอะไรนิดนึงเวลาจะใช้งานก็คือดึงปั๊บพร้อมใช้นะครับอันนี้ก็เป็นช่องสำหรับใส่เม็ดใส่อะไรต่างๆเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆผมก็สามารถลากเลื่อนต่างๆได้แล้วก็เสร็จปั๊บปิดปั๊บตรงนี้สมมติมีขยะผมมีซิงค์ล้างจานอยู่พอดีแล้วก็ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ตอนแรกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยที่ผมตั้งเป้าไว้ก็คือผมจะใส่เครื่องใหญ่ใช่ไหมที่มันวางตั้งแต่พื้นจนถึงตรงนี้แต่พอมันเป็นเครื่องเล็กอ่ะมันก็รู้สึกใช้งานพอดีนะเพราะว่าจานที่ผมเอามาลองตอนรีวิวอ่ะมันก็หลายใบอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านล่างผมก็เลยทำเป็นช่องเก็บลิ้นชักเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ที่ไว้ใช้กับตู้ตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้เตรียมช่อง built-in ไว้สำหรับผมนะครับแบบว่าเฮ้ยอยากจะวางไว้บนเคาน์เตอร์ก่อนหน้าที่ผมรีวิวเงี้ยแล้วก็เดินท่ออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเดินท่อไม่เป็นเชื่อมจุดน้ำไม่เป็นน่ะทาง Dreame เขามีบริการติดตั้งนะครับเริ่มต้นที่ 1,500 บาทก็สามารถไปติดตั้งได้ส่วนใครที่สนใจเครื่องล้างจานตัวนี้นะครับก็ลองดูครับกับราคา 17,990 บาทได้ดีไซน์สวยๆเข้ากับครัวด้วยนี่ครัวฝรั่งผมก็ครบจบสมบูรณ์เตาไฟฟ้าฮูดดูดควันเครื่องล้างจานมีที่ล้างมืออะไรต่างๆเดี๋ยวขาดเครื่องชงกาแฟอะไรต่างๆนิดหน่อยครบแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ